สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำข้าวผัดปูนะครับ เราจะทำในเวอร์ชั่นที่เป็นข้าวสีเหลืองทองนะครับ เราจะเอาไข่เนี่ย เข้าไปคลุกเคล้ากับข้าวไปเลยครับ ระหว่างรอนี่เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ ใส่ตัวนี้ครับ น้ำมันพืชครับ ใส่แค่เล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วกลับมาทำ <coughs> ตัวข้าวให้มันคลุกไข่ให้เรียบร้อยก่อนครับ
เชฟดีนอยากทำอาหาร ให้ลูกค้าทุกคนประทับใจ แต่วันหนึ่งมีลูกค้าไม่พอใจ
เนี่ยกระทะเราก็เริ่มร้อนพอดีครับ เราจะทำการเอาข้าวใส่กระทะเลยครับ แป๊บเดียวนะครับ ไข่ก็จะสุกข้าวก็จะเปลี่ยนสีนะครับ พอข้าวเราเริ่มได้ที่นะครับ ให้เราทำการเอาปูไปใส่ได้เลยนะครับ
ชอบกลับมาเป็นที่ชื่นชอบ เขามีชื่อเสียง จากนานาชาติ
นะครับ สังเกตดูนะฮะ ข้าวเราจะเริ่มร่วนแล้วนะครับ
เขาเคยถูกเชิญให้ทำอาหารกับ
พอปูเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราจะทำการปรุงรสนะครับ ผมจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ พริกไทยครับ รสดีครับ นิดหน่อยครับ แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลครับ แล้วก็ดอกเกลือครับ
เขารีบปรับปรุง ปรับปรุง จนกลับมาเป็นที่ชื่นชอบกลับมาเป็นที่ชื่นชอบเขามีชื่อ
เนี่ยครับ
ระดับนานาชา
พอผัดให้เข้ากันมันก็ดูน่ากินนะครับ เราจะปิดท้ายด้วยผักชีนะครับ แล้วก็พริกซอยนะครับ เป็นต้นหอมผักชีพริกซอยครับ เนี่ยครับ ลองดูข้าวไม่มีติดกระทะเลยครับ เนี่ยสังเกตดูเนี่ย อันนี้ดูเม็ดนี้นะครับ ถ้าข้าวมันร่วนดีมันจะเต้นระบำครับ จะมีความกระโดดในตัว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยสังเกตดูครับข้าวเราไม่มีติดกระทะเลยนะครับ นะครับ ดูสวยมากครับเดี๋ยวเราจะจัดจานเสิร์ฟนะครับ
เขามีชื่อเสียงในระดับนานาชาติแต่เขาก็ยังชอบทำอาหารไทย
ดูนี่นะครับ นี่เทคนิคการง่ายๆครับ คว่ำจานเราเอาจานไว้ข้างบนเนี่ยก็ คว่ำ
เขาเคยถูกเชิญไปทำอาหารให้กับราชินียุโรป
แค่นี้ครับ